สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าจากยี่ห้อ Sunmi อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Sunmi รุ่น V3 Mix นะครับ V3 Mix ก็จะเรียกว่าเป็น Android Tablet Terminal แบบ All in One นะครับผมโอเคหน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะ อันนี้ผมเอาเครื่องออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ซื้อไปนะครับ ของแถมในกล่องจะเป็นแบบมาตรฐานเลย ก็จะมีกระดาษ 1 ม้วน มีสาย USB อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็เป็น hand strap สำหรับของมือนะครับผมมาดูตัวเครื่องเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ยจริงๆมันก็จะเหมือน Android Tablet ทั่วไปแหละ แต่ว่าเขาจะ built in ติดเครื่องพิมพ์มาให้นะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดมาให้ในตัวแบบนี้นะครับ เขาก็เลยเรียกว่า All in One นั่นเองนะครับ เขาบอกว่าวัสดุตัวเฟรมด้านในเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอยนะครับ ก็คือทำให้ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบานะครับ เขาบอกว่าหนักโดยรวมเนี่ยประมาณ 700 กรัมเท่านั้นเองนะครับ เครื่องพิมพ์ก็จะเป็นแบบเครื่องพิมพ์ระบบความร้อนนะ หน้ากว้าง 3 นิ้วไม่มีคัตเตอร์นะครับผม เวลาพิมพ์แล้วต้องฉีกเองนะครับ Android เป็น Android 13 นะครับ แล้วก็ RAM 4 ROM 32 จิกนะครับ มี Google Play Store นะครับ โหลดแอปของ Android ได้ทั่วไปนั่นเอง โอเค <coughs> มาดูอย่างละเอียดนะครับ ตัวด้านหน้านะ ขนาดหน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับผม ด้านหน้าก็จะมีกล้องให้ 1 ตัวนะครับ กล้องตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ 2 ล้านพิกเซล ด้านข้างตัวนี้ครับ <coughs> ก็จะมีรู USB ให้ 1 ช่องนะครับ เอาไว้เสียบพวกเสียบเมาส์ เสียบแฟลชไดรฟ์หรือจะไปเสียบปรินเตอร์แบบ USB ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น USB Type C สำหรับเสียบชาร์จไฟนั่นเองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้โล่งๆนะมาดูด้านบน ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มล็อกเครื่อง ปุ่มเพิ่มลดเสียงฝั่งนี้ก็เป็นตัวเครื่องอ่านบาร์โค้ด จะเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบ 2D นะ เวลาแสงเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ 2D ก็จะอ่านพวกบาร์โค้ดแท่ง แล้วก็พวก QR code ได้ทั่วไป บาร์โค้ดมาตรฐานเนี่ยอ่านได้หมดทุกอันนะครับ <coughs> แล้วก็มาดูข้างหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับผม ฝาหลังตัวนี้ถอดได้นะ ถอดได้นะครับ เวลาถอดก็คือเขาจะมีเป็นสวิตช์นะ แล้วก็เลื่อนไปที่ unlock ชึบนะครับ แล้วก็ดึงออกเลยนะครับ ดึงออกเลย ใช้พลังนิดนึงในการดึง ปึ๊บนะ โอเค ด้านในก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 2,600 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ใส่ซิมได้ 2 ซิมนะ อันนี้เป็นช่องใส่ซิม 1 อันนี้เป็นซิม 2 นะครับ ช่องใส่ซิม 2 ถ้าไม่ใส่ซิมก็ใส่เป็น SD card ได้นะครับผม อันนี้แบตเตอรี่เป็นแบบถอดเปลี่ยนได้นะ ก็คือถ้าใช้ไปนานๆแล้วแบตเสื่อมเนี่ย แล้วก็เอาลูกใหม่มาเอามาใส่แทนนะ ก็คือดึงสลักนี้ออกแล้วก็เอาอันใหม่ใส่แทนเลยนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะ ก็ใส่คืน แล้วก็ล็อก ชึบนะครับ ตัวเครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์มาดูตรงนี้ก่อน เขามีอ่าน NFC ได้นะครับ NFC เดี๋ยวลอง test ดูนะ เขาจะมีโปรแกรม test อยู่ test NFC ชิป เราก็เอาพวกบัตรหรือว่าอะไรที่มีอ่าน NFC ได้นะมาทาบ นี่มันก็จะลองแล้วก็ได้ค่ามานะฮะ โอเค แล้วก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จริงๆเขาเรียกว่าเป็นเอาไว้อ่าน QR payment ของลูกค้านะ มันจะเป็นใช้กล้องตัวนี้นะฮะ เครื่องพิมพ์นะครับ เวลาเปิดฝาก็จะมีปุ่มเปิดตรงนี้ก็ดันลงนะครับ ชึบ นี่ กระดาษที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นกระดาษใบเสร็จระบบความร้อนนะครับ หน้ากว้าง 80 มิลลิเมตรนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่สุดที่เครื่องรองรับคือ 40 มิลนะครับ ก็คือ 4 เซนติเมตรนั่นเอง หรือถ้าหาซื้อ 80 คูณ 40 ไม่ได้ก็เป็น 80 คูณ 35 ก็ได้นะครับ หาซื้อง่ายกว่า ไม่มีอะไรมากก็เวลาเปิดก็เอาใส่กระดาษวางไปเลย ชึบ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จไม่มีคัตเตอร์นะครับ เวลาพิมพ์ต้องเอามือฉีกเองนะครับผม มาดู ทดสอบพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ก็ใช้ แอป Roywords Post นะครับ เป็นแอปขายของหน้าร้านนะฮะ จึ๊บจึ๊บ ชึบ ก็พิมพ์มาแบบนี้นะครับผม ไม่มีคัตเตอร์ เพราะฉะนั้นเราฉีกเองนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เครื่องนี้ทำได้นะครับ ก็คือเขารองรับการพิมพ์สติกเกอร์ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ ก็สังเกตว่าข้างในเนี่ยมันจะมีตัวเลื่อนนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เนี่ยเอาไว้ใส่สติกเกอร์ม้วนเล็กอะไรเงี้ยฮะ เลื่อนไปเลื่อนมานะครับเดี๋ยวผมทดสอบใส่สติกเกอร์ ให้ดูนะครับ คำว่าพิมพ์สติกเกอร์ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอากระดาษสติกเกอร์ใส่แทนกระดาษใบเสร็จแล้วก็พิมพ์อะไรเงี้ย มันจะมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ก็คือเขาจะต้องมีเซ็นเซอร์ในการจับ gap สติกเกอร์นะครับว่า gap ก็คือไอ้ตรงรอยฉีกของแต่ละดวงนั่นเองนะฮะ ใส่เข้าไปก่อน ชึบ ทีนี้ ในเครื่องนะครับ เขาจะมีฟังก์ชันสลับโหมดนะครับ สลับโหมดว่าเราจะใช้ใบเสร็จหรือว่าจะพิมพ์สติกเกอร์นะฮะ อยู่ที่เมนู Sunmi Printer นะครับ นี่เขาจะมี Printer Type นะครับ ตัวนี้ปกติจะเลือกเป็น Receipt Printer ก็คือพิมพ์กระดาษใบเสร็จทั่วไป แต่ถ้าเราจะพิมพ์เป็นสติกเกอร์เมื่อไหร่นะครับ ให้เลือกเป็น Label Printer ตัวนี้ แล้วก็มีโหมด Label Study นะครับ ก็คือให้เครื่องเนี่ยจับตัว gap ให้ได้นะ ผมกด Label Study ชึบนี่ครับเขาจะ feed หาช่องว่างนะครับ ช่อง gap นี่ถ้าถูกต้องนะ มันจะต้องตรงรอยฉีกเปี้ยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเขาไม่มีโปรแกรมในการพิมพ์ให้นะ คือถ้าใครจะเอาไปพิมพ์สติกเกอร์เนี่ย คุณต้องมีระบบหรือมีแอปของคุณเองนะครับ แต่เครื่องเขาทำมาให้เขารองรับไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมสลับโหมดคืนเป็นพิมพ์ใบเสร็จก่อนชิปโอเคเดี๋ยวมาดูสเปคจากข้างในเครื่องนะครับ ผมจะเข้าไปที่เมนู Setting นะครับ แล้วก็ About Device ชึบตัวนี้CPU นะครับ เป็นของ Qualcomm นะครับ QCM 4325 นะครับ หน้าจอขนาด 10 นิ้ว Resolution 1280 x 800 พิกเซลนะครับ RAM 4 ROM 32 นะครับ แล้วก็เป็น Android เวอร์ชัน13 นะครับ Android เวอร์ชัน13 ชึบโอเค แล้วก็ตัว Wi-Fi นะ Wi-Fi ก็รองรับทั้ง 2.4G แล้วก็ 5G นะครับ ใช้ได้ทั้งคู่ครับ มีบลูทูธนะครับ ก็เชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆได้ทั่วไปนะ มาดูแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่นะว่า 2,600 มิลลิแอมมันอยู่ได้ประมาณไหน ในสเปคเขาไม่ได้บอกนะครับว่าแบตเตอรี่อยู่ได้แค่ไหนนะครับ แต่วันนี้ผม test เต็มที่เลยนะทั้งวัน นี่ ตั้งแต่ชาร์จเต็มนะ ผมใช้เครื่องมา 6 ชั่วโมง ไม่ใช่ ใช้มา 4 ชั่วโมงครึ่ง 4 ชั่วโมงครึ่งเหลือ 32% นะครับ ก็จะเฉลี่ยประมาณชั่วโมงละ 15% นะครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่อยู่ไม่เกิน 7 ชั่วโมงแน่ๆนะครับ ถ้าใช้งานตลอดเวลาแล้วไม่ได้เสียบชาร์จนะ แบตเตอรี่ประมาณ 7 ชั่วโมงไม่เกินนะครับผม อันนี้โดยประมาณนะ จากการ test นะครับผม มี Google Play Store เข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองเปิด YouTube ดูคุณภาพหน้าจอนะครับ นี่ เปิดเสียงหน่อย ก็สามารถเอาไปดูหนังได้นะครับ เปิดวิดีโออะไรดูก็ได้นะครับผม โอเค หน้าจอสวยอยู่นะ หน้าจอสวยใช้ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้นะครับ Sunmi V3 Mix นะครับ ถ้าใครอยากได้แบบเครื่อง POS ที่เป็นแท็บเล็ตจอใหญ่เดินถือไปถือมาได้ มีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จ มีเครื่องอ่านบาร์โค้ดในตัวนะครับ ก็ลองดูตัวนี้นะครับ Sunmi V3 Mix นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH ได้เลยนะครับ 025301613 นะครับ หรือจะแอดไลน์ทัก Facebook มาคุยก่อนกันได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ